ใส่ให้ถูกนะไม่ใช่ใส่ผิดนะ
ครับ
นี่ใส่เบอร์หนึ่งแล้วเปิดสวิตช์
จัดดูครับ
จัดดูตรงแนวเนี้ย
ครับ ครับ
แนวของ มุมหน้าผาก
ครับ
ตะแคงปัตเตอร์เลียนนิดนึงนะ เดินมาหาขวัญเนี่ย
ครับ
เห็นไหมครับ ขวัญอยู่ตรงไหนส่องดูนี่
ครับ
คนทุกคนทุกคนทุกคนมีขวัญ
อ๋อเราดูขวัญ อันนี้สองขวัญหรือขวัญเดียวเนี่ย
สองขวัญก็ไม่เป็นไร
โอ้นี่สองขวัญเนี่ย
สองขวัญแต่เราสังเกตว่าขวัญใดขวัญหนึ่งที่มันอยู่ตรงกับแนวมุมหน้าผาก
นี่เป็นคนสองขวัญ ครับ
ดูนะครับ
จะมีคนสามขวัญไหมเคยเห็นไหม
มีนี่
มีเหมือนกันนะ
หายไปอย่างเงี้ยนี่
โอ้
เห็นไหมครับ
ถ่ายอย่างนี้เลยนะครับ
ให้จับแนวนี้ไปหาขวัญอย่างเดียว ดูนะครับ ขวัญอยู่ตรงไหนให้เล็งขวัญกับมุมหน้าผากให้เท่ากัน
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งนะ
ถ้าใช้เบอร์ศูนย์มันจะโล้นไป
ครับ เพราะว่านี้มี FC ถามมาว่าสั้นไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยทรงนักเรียน
ไอ้ความสั้นความยาวอยู่ที่ความต้องการของเด็ก เราทำได้ทุกอย่าง
อ๋อครับ ครับ เอาเบอร์สามมานะครับ
ครับ
ไม่เราใช้เบอร์สองอยู่หรือเบอร์สามทีนี้
ตอนนี้เบอร์หนึ่งไปแล้วก็เบอร์สองนี่เราใช้อยู่
เบอร์สองเลย
แต่ถ้าตัดด้านบนเนี่ยเราจะเอาเบอร์
เบอร์อะไร
เอาเป็นเบอร์สามเนี่ยครับ
เบอร์สามใส่เบอร์สามนะครับ
ดูนะครับมันถ้าเขาต้องการยาวเราก็เอาเบอร์สาม
ครับเบอร์สาม
ถ้า เราพูดให้ด้วยถ้าต้องการยาวมาก
ในแบบมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
100
100% โอเคได้อยู่
ถ้าต้องการยาวก็เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์เก้า
ครับ โอเค
อันนี้เอาเบอร์สามนะครับ
เบอร์สามนะครับเบอร์สาม
ดู
ด้านบนเลยครับ
ด้านบนนี่ไถติดหนังเลยนะ
ไถเลยครับ ไม่มีความกังวลนะให้ 100%เลย
ไม่มีครับให้100% เลยครับเนี่ย
แต่สายตาเริ่มมีความกังวลนิดๆอยู่
ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาบอกว่าให้100%
ครับ
เพราะเราเอาเบอร์สามเนี่ยมันจะไม่สั้นมาก
ครับ ครับ ครับ
มันอยู่ที่ช่างครับ จะตัดสั้นหรือตัดยาวแต่ความต้องการ
มันอยู่ที่ช่างเขาเถอะนะครับ
ครับช่างเขาเถอะ
ช่างเขาเถอะนะครับตอนนี้นี่ครับ
นี่ ดูนะครับเข้าทรงแล้วเนี่ย
โอเคเลยด้านนี้ถ้ากลับบ้านแบบนี้ได้ไหมไปโรงเรียนได้ไหมนี่ให้รูปหล่อ
ด้านบน ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เนาะอาจารย์ก็จะว่าเอาเนาะ
นี่เบอร์สาม
จะโดนเพื่อนล้ออีก
สังเกตวิธีการตัดก็คือหนึ่งจากมุม
อืม
หน้าผากมาขวัญ
โอเค
จากขวัญมามุมหน้าผากสรุปทีนี้ใช้เบอร์ศูนย์ครับ
ใช้เบอร์ศูนย์นะครับ
ครับ ศูนย์เนี่ย
เบอร์ศูนย์นะครับ
เราก็ไถจากจอนี่ขึ้นไปปื๊ด
อันนี้ที่อันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยนะไถอย่างเดียวนะ
ไม่คิดครับ ไถอย่างเดียวครับอันนี้ไม่ต้องไปคิดตรง
ไถอย่างเดียวให้เกลี้ยงเลย
นี่ไถมาชนกับเบอร์หนึ่งที่เราขึ้นไว้นี่
ครับไถอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวมาไถทางฝั่งนี้ทีนี้
ไถฝั่งนี้ให้ดู
ครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยไถ
ไถไม่ต้องไปคิดมากเลยครับ
เบอร์ศูนย์ไปเลยไม่ต้องคิดมันตัดง่าย
ไม่ต้องไปคิดมากเลยเพราะคนหัดใหม่ก็จะได้
ทำได้
ทำได้ง่ายๆครับ
จับจุดนี้นะจุดมุมหน้าผากนะ
ทำได้ง่าย
ปื๊ด
เนี่ยไถรอบเลยครับทีนี้ไถตรงกลาง
ทีนี้มาดูด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลังนี่เอาขวัญเป็นแบบครับเนี่ยดูนะครับไถจากไถทอยไปนี่
ครับ ครับ ครับ
ปื๊ด
โอเคแล้ว
ขวัญอยู่ตรงไหนให้หยุดอยู่ตรงขวัญ
ครับแล้วก็ไถให้หมดเลยนะครับทีนี้ก็ไถตรงนี้
ครับเสร็จแล้วก็หลังจากที่เราตัดเสร็จเราก็มาเก็บความละเอียดครับเขาเรียกเพิ่มรายละเอียด
ตัดข้างๆเรียบร้อยนะครับ
ตัดด้านข้างให้เรียบร้อยนี่โดยใช้หวีใหญ่นี่จับหวีใหญ่ให้ถูกแล้ว
ครับ
ตั้งหวีให้ได้ฉากแล้วเอาปัตเตอร์เลียนเก็บส่วนผมที่โผล่มาจากฟันที่ไม่ดันไม่เสมอ
ครับ ครับ
แล้วมาดูด้านข้างฝั่งนี้
ครับ
สมมุติว่าเราไถข้างล่างเนี่ยไถถ้าอย่างนี้มันก็มีเกลี้ยงเห็นไหมครับเราก็เก็บอย่างนี้เก็บรายละเอียดและอย่างตรงนี้เราก็ไถเก็บรายละเอียดอย่างนี้เนี่ยปื๊ดมาเชื่อมต่อกับเส้นที่เราขึ้นไว้
ครับ ครับ ครับมาเชื่อมเลยนะครับ
ครับ ทีนี้
ไถให้ละเอียด
พอเราเชื่อมเสร็จแล้วก็ขยับปัตเตอร์เลียนนี่กลับไปกลับมาอย่างนี้
ครับ
เพื่อที่จะมา slope เข้ากับเบอร์หนึ่ง
แล้วการตัดขอบล่ะ
การตัดขอบ
เราใช้นี้ตัดก่อนได้ไหม
ข้างหน้าใช้ตัวนี้ก็ตัดได้
อ๋อใช้ตัวนี้ตัดขอบก่อนที่จะเป็นลายของมีดโกนใช่ไหมครับผม
ครับนี่ทำอย่างนี้ครับเนี่ย เราคว่ำหน้าลงขูดอย่างนี้ก็ได้
อืม
ขนอ่อนเนี่ยเราเพื่อจะให้มีดโกนทำงานไม่มากนักแล้วก็ตัดอย่างนี้แล้วด้านหน้าเนี่ยถ้าไม่เสมอเรามาดูนะครับเนี่ย
ครับ อืมทำไง
อย่างนี้เราแตะหน้าเขาขึ้นดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาให้เท่ากันอย่างนี้
ครับ
เราก็ตีเส้นเขาอย่างนี้ คือ
อืม
เราวัดฉากกับคิ้วแล้วก็วัดว่าขนาดนี้
อันนี้ต้องเรียนศิลปะมาใช่ไหมครับวัดฉาก
เรียนศิลปะมาวัดฉากเนี่ยคือ
ถ้าเผื่อคนที่ไม่เป็นศิลปะล่ะ
ไม่เป็นศิลปะก็เอียงแล้วครับนี่เอียงมานี่เอียงมานี่เอียงมานี่ครับอันนี้ฉากคือหมายความว่ามานี่
จะวัด อ๋อมันจะเอียงใช่ไหม แต่ถ้าคนเป็นศิลปะแต่สายตาเอียงล่ะ
สายตาเอียงนี่
จะเป็นยังไงครับ
ก็พยายามจับหัวเขาอย่างนี้แล้วก็
<laughs> ผมก็ถามไปอย่างนั้นแหละครับ คนส่วนมากไม่น่าจะเอียงแล้วครับคนตัดผมได้ก็คืองานศิลปะแขนงหนึ่งนะครับผม
คือถ้าสายตาเอียงเราต้องจับ
ครับจะทำให้ลูกค้าเอียงไปงั้น ไม่รู้ว่า อาจารย์อ้อนเอียงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับสายตาเอียงจับหัวเขาเอียง
ครับ
เอาเสร็จแล้วครับที่รอมีดโกนครับ
เอามีดโกนมาครับเตรียมมีดโกนมาครับ
นี่คือเสร็จแล้วครับดูครับ ดูนะครับ
เกลี้ยงเกลานะครับผม
ครับเกลี้ยงนี่ตรงไหนไม่เกลี้ยงเราก็สวนอย่างเงี้ยผมใช้มีดโกน
ครับ ต่อไปก็ใช้ เป
ผม็
นวิธีโกนนะครับอันนี้
ครับเป็นวิธีโกนแต่อันนี้ผม
กันนะกันไม่ใช่โกน
กันเป็นวิธีกันผมจะบอกว่ามีดโกนเนี่ยผมใช้
อันนี้กัน
Gillette London Bridge จากอเมริกา
กล่องสีส้มนะครับ
กล่องสีส้ม
จำง่ายๆ
หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วประเทศนะครับทั่วโลกมีเลยครับทั่วโลกเลยครับ
ครับ ร้านเสริมสวยชั้นนำทั่วประเทศทั่วโลก
ครับ ครับนี่ดูวิธีการครับ
เนี่ย ยิเลตนี่แน่นอนมากเลยนะครับผม
ครับมาดูวิธี
แล้วราคาไม่แพงนะกล่อง100 ใบนี่ไม่แพงเลยครับเนี่ยมาดู
กันเป็นรูปตัวเอสนี่เรา
ครับ
ก็ไว้อย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ยดูนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ดึงลงมาดึงลงมาอย่างนี้ครับ
ดึงลงมานะครับ
ดึงลงมาให้เป็นตัวเอสอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เพราะว่าแขกเนี่ยขนมันละเอียดมากเราต้องมองอย่างละเอียดถึงขนเล็กเลยเห็นไหมครับเนี่ย
ครับตาต้องดีนะครับ
โกนโกนตาต้องดี ถ้าตาไม่ดีตาก็จะเป็นหัวยาย
หัวของยาย
ครับ ครับ ทีนี้ก็ดูครับเนี่ยโกนปื๊ด
ครับ
ขนอ่อนอย่างนี้ก็ออกเลยครับเนี่ยดูเห็นไหมครับ
คมมากเลยครับคมมาก
คมมากทีนี้หันมาดูฝั่งหลังครับ
เอาด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ
ด้านหลังเนี่ยดูขนอ่อนพวกนี้ต้องใช้มีดโกนเท่านั้นจะเก็บได้
ครับ
ดู
ต้องให้ลูกค้าก้มนะครับนี่ต้องก้มลงไป
ครับเนี่ย เราจับแล้วก็เอียงซ้ายอย่างนี้ได้เขาไม่ว่าหรอกช่างตัดผมเขาบอกคนอื่นไม่เคยก้มหัวให้ใครจะก้มหัวให้แต่ช่างตัดผม
ครับ ครับพี่เสด็จนะครับผม
จะก้มหัวให้แต่ช่างตัดผมเท่านั้น
ครับ
แต่ช่างตัดผมต้องมีคุณลักษณะที่ดีมีจรรยาบรรณที่ดี
ต้องมีคุณธรรมนะครับต้องมีคุณธรรม
มีคุณธรรมที่ดี
ไม่ใช่จับเขาแล้วโขกอะไรเงี้ยไม่ได้
โขกอย่างนั้นไม่ได้ยกอะไรข้ามหัวตีหัวก็ไม่ได้
โกรธอะไรไม่ได้โกรธกับเมียอะไรก็มาตัดไม่ได้เนาะ
ตัดไม่ได้เดี๋ยวช่างโมโหมีดปาดคอ
ครับเดี๋ยวช่างโมโหไม่ได้
เพราะมันอยู่กับของมีคม
ใช่ครับห้ามเลยนะครับอย่าโกรธนะครับผม
ครับ เอา ตอนนี้ดูข้างหน้านะครับ
ดูข้างหน้า
ข้างหน้านี่เราก็ดูจากมุมนี้มามุมนี้
กัน ยังไงครับอันนี้กันยังไงครับ
ดึงจากมุมนี้ตามแนวเดิมมาเนี่ยดึงนี้
ครับ อันนี้ปีมวยครับ
แต่ ผมไม่ต่อยกับช่างกล้องแล้วครับ
ตืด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 
รูปตัวเอส
ตรงนี้ก็สำคัญนะครับตรงนี้ก็สำคัญ มันจะเด่นอยู่ด้านหน้าคนจะเห็นด้านหน้าก่อน
สำคัญ หูนี่ก็โกนให้เขาด้วยนี่หูนี่มีขนอ่อนอย่างนี้
มีคนนอน
ถ้าเราเป็นช่างที่ดีเราก็โกนให้เขาด้วย
อย่างนั้นช่างที่ไม่โกนก็เป็นช่างที่เลวสิครับอาจารย์
เขากลัวบาด
อ๋อ
เขากลัวมันบาดมันต้องใช้ความระวัง
ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าคนอื่นนะไม่ว่าใครไม่ใช่ว่าไม่ได้โกนแล้วจะเป็นคนเลวไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้ว่ากลัวมันบาด ไม่ คือทำให้มันละเอียด
ผมพูดเล่นนะครับอันนี้ผมพูดเล่น
ทำให้มันละเอียดทำให้มันละเอียด
ปากผมมันไม่ดีเหมือนกับวิชาเกินวิชาการนั่นแหละครับผมอย่าไปคิดมากนะครับ
เอาเสร็จแล้วครับเนี่ยเสร็จ
คนเรา อย่าไปคิดมาก
แล้วครับ สรุปแล้วครับเนี่ย
สรุปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบสุดหล่อครับ
สู้ๆครับสู้ๆ ครับ